ອອກຍັງບໍ່ວິດเด้อพี่น้องเด้อ
เออมา
ถือว่าปลอดภัยเนาะ แน่ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วปลอดภัยปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก
เนี่ยมันมีแต่ขับเลือดวะ
ก็เลือดลูก
มันเด็ก
แกะตีนมัน
อยู่
ตีนมันนี่เอาไปยำบ่อยบ่อยบ่อยโอ้ยคักแท้ๆได้ พี่น้องเอ้ย ตัวเทิกหรือตัวแม่
จักยังบ่ทันเบิ่ง
โอ้ยตัว
อยากจะทึกเด้อ
ตัวเทิกเหรอ มันมันเพียงกดเกี่ยงไอ้บักเทิกอลี
เบิ่ง บักเทิกอะไรเกี่ยงมาลอยอย่างแม่นบักเทิกแล้วเกี่ยง
อะเด็ก เยี่ยมใช่ โอ้ยหำมันนี่ มึงเช็นเห็นตาม
เทิกแบบมอจูแล้ววะนี่
ว้าวเอาเลย เอ้ยตัวเทิกไอ้นมมันซองกระบอก ตอนนี้ เนี่ยเนี่ย
มันยากแค่
เอาคือซื้อรถ ว้าวได้
อ้าวคลิปนี้ก็ถือว่า
บอกเอา
ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอมกขอบใจ
ยัง แกดำมัน
ทุกทนาทุกท่าน ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาทั้งเมืองนอกเมือง ใน
กินได้
ที่เขาเบิ่ง ควายได้ลูกเนาะ
ยากเด้
ในมีแต่ว่าพวกเฮามีแต่สิท่าเอาน้องมาแล้วบัดนี้ อ้าวขอบใจส่ำนี้เด้อพี่น้องบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บรรยากาศท้องทุ่งนา เห็นแต่ตอเฟือง ก็มีข้าวจำนวนหนึ่ง บายบายบายนักกระเดียมนักกระเดียม
เฮ้ยอย่าดื้อนะ มาพี่
กอดมันดู
ลุกลุกลุก ลูกพี่ลูกพี่ลุกลุกลุก ลูกพี่ลุก อุ้ย ลูกพี่ลุกลุก ลูกพี่
ลูกพี่ลูกน้อง
ไอ้นอนแล้ว
บ่คำหน่อยบ่
พี่เอ้ย ออกมาถึงยามนะกับถึงงานนั่งนำกัน ลูกพี่ ตื่น ไว้
ออกเทินว่าซิ
ลูกพี่เอ้ย
น้องออกเทินน้องออกเทิน
พี่
ยอดเตะเชะ
ออก
พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องปองปาย หลังจากมันเกิดลูกแล้วก็มาเผาเอาน้อง น้องควายเนาะมันก็ย่างมาหาละเป็นบักเถิก เป็นบักเถิกบักเถิก เถิก เกิดคราวเดียวก็ย่าง เกิดคราวเดียวก็ย่างได้แล้ว กินนมเสย บักเถิกบักเถิกบักเถิกหน่อย ถ้าเอาน้องถ้าเอาน้อง นี่พระเจ้าก็มาแล้ว ย่างได้เสยตุนเลย เกิดคราวเดียวเนาะ ได้แล้วบ่ชั่วโมงหนึ่ง
ออกเมื่อกี้นี่
ยังบ่ทันฮอดชั่วโมงซะเนาะ วิธีให้น้องมันออกไวนี่ก็เอาน้ำเกลือแน่เนาะ น้ำเกลือแล้วก็ใบกล้วยเนาะ ใบกล้วยใบอ้อย กินจำพวกนี้แล้วก็ คราวหนึ่งก็ออกน้องมันก็ได้
นี่มึงโอ้ย
ใส่ชื่อว่าจังได บักเกินใหม่นี่นะ บักนั่นน่ะบักดอน
บักเงินงน ยี่สีหมุน
พูนบักดอนอยู่พูน
มึงโดนหวนหาน้อง
โอ้ บักดอน ใหญ่แล้วบักดอนก็ได้ บักม่อนมาตัวนี้บ่
อ่าก็ถือว่าคลิปนี้ก็ขอขอ้บขอบใจนำบรรดาท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อ
โอ บัก ม่อนก็ต้อยเนาะ
เผาเอาน้องน้องควายบัดนี้ ก็จบบ๊ายบาย.